Check one check two check three โอเค ครับสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Monster Hunter Wilds นะครับผมวันนี้มีกิจกรรมมาเพิ่มนะฮะเราไปเช็คกันสักหน่อยดีกว่านี่เลย เป็นอีเวนต์ล่าอาหารครับผมนะกับนี่เลย Congalala นะครับผมนะCongalala ตัวนี้เลยครับผมอาหารที่เราจะได้นี่เลยครับผมนะเป็นเห็ด mushroom ครับผม ดอ mushroom นะฮะมี2แบบต้องไปจัดนะครับผมทั้งเห็ดทั้ง ไวซีฟออยก็ได้นะครับผมนะโอ้ย บอกเลยว่าอาหารไม่มีพลาดผมพลาดไปคราวที่แล้วพลาดไก่ไอ้โต้งไปครับผมแต่คราวนี้ไม่มีพลาด อาหารต้องเก็บไว้เยอะๆนะครับผมไปล่ากันนะครับผม ตัวนี้ไม่เก่งมากเท่าไหร่แต่ปั่นมากกว่านะครับผมนะ แต่อาจจะมีกลิ่นหน่อยเกมนี้ <laughs> ไปล่ากันครับไม่ทันต้องขออภัย ชึบ เคาะหัวก่อนเลย ตีตูดครับผม ดีว่าอยู่ห่างๆไม่งั้นโดนเต็มเต็ม หลบก่อน แต่ยังโดนนิดนึงเนี่ย ไอ้กาจ้ะ กินไม่ใช่เรื่องตลกไอ้หนู โอ้ยพุงเยิ้ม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 นะเราอะ โดดไปหาแมวลูกพ่อไปไหนกลับมานี่เลยไอ้ลิงโพลีกอน ลิงโพลีกอน แตกมีแผลแตก หลบก่อน ฮึบหลบ หวด เอ้ยทำไมมันไปโดนข้างหน้าได้งง เล่นพุงแต่โดนข้างหลังงงมาก โดนดูสิ โอ้เซสนัสกินเจ้าอ่ะ ติดชาอย่างนี้ติดชา เสร็จ อย่างนี้เสร็จครับ ไปซ้ำๆย้ำๆ หวดด้วยท่าหูสวิงเต็มกล้อง ตูดมีแผลไหมลูกพ่อไม่มี แต่มันกำลังจะหนีนะ เฮ้ยมันหาของกินแล้วมันไม่ได้จะหนี หยุดกินได้แล้วนะ นั่นมันไม่ดีเลยกินเข้าไปกินเข้าไป โอ้ระวัง กินปลาไม่ใช่เรื่องหลก หาแปรงฟันบ้างนะลูกพ่อ โอ้ไร อันนี้ติดชา ดีออกทัน หวดเลย เจ็บนิดนึง <coughs> มาแล้วพี่โอ้ เอาล้มสวย ซ้ำซ้ำแผลหน้าเปิด ต้องไปซ้ำก่อนซ้ำก็ หวดก่อนเฮ้ยโอ้ยเล่นท้องลุกมาไวจริง ไม่เป็นไร เจ็บนิดหน่อย โอ้ย ท่าไม่ดีละ ตีแผลซะหน่อย อ้าวล้มติดสตันโอเค หวด แผลเปิด แผลเปิด ไม่สวนนะ หิวหน่อยเหมียว ผมครับ เริ่มแล้วเริ่มหนี <coughs> ค่อยๆไปดักหน้ารอแล้วฮะ จริงๆเจอมันครั้งแรกนี่ให้ตีหลังมันก่อนเลยครับผม stealth ได้ stealth ตีก่อนเลย เอาโดนได้ยังไงเนี่ยอยู่ห่างแล้วนะ ตีแผลครับ โอ้โอ้โอ้ เอาโดน <laughs> ตายแล้วกู ยังจะโดนอีกตีแผล เอาโดดไปนู่นอีก
Another monster's horning in.
เฮ้ยเอาใครมาแจม โอ้ลาคาลอสยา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  ยายา ผมกำลังตีกับ godzilla อยู่ Congalala ใจเย็นเอ้าอีโดนลูกหลงไปด้วยเลย ถ้าไม่ดีแล้วไม่งั้นไม่จบไม่สิ้น เก็บบทก่อน ยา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 อย่ามายุ่ง ใส่ดิใส่ลูก <laughs> มันไม่ใส่ลูก ลนลนลน ไปไปไปทีเดียวพอ
I don't feel so good.
ไปแล้วยูมิ กินยาก่อน อุ้ยอาหารหมดดีกว่า ไม่ <coughs> เป็นไร อาหารมันก็สู้ได้ เรืออาจจะไม่เต็มอาจจะไม่ได้บัฟเพิ่ม ออกก่อน เดี๋ยวจะโดน อุ้งมือมัน
Use this if you need some heals.
ไม่เคาน์เตอร์ฮะไม่เป็นไร400ติดชา ตรงหางแผลจะเปิด ตีถึงไหมเนี่ยโตแต่ตูดเฮ้ยเปิดแล้ว ขอตีหน่อยยังไม่ทันได้ตีเลยไม่ถึง ได้ละ ได้แล้ว ไปโดนตรงตูดแต่ไม่โดนหาง หางสองแผลเลย นี่ตีเพลินตีเพลิน ตดเด็ก เกมมีกลิ่น โอ้ยพุงย้อยๆโดดต่อ หัวสวิง ไม่ดีนะอย่างงี้ครับ โอเค ใช้ได้ เรายังพลาดเยอะไปหน่อยต้องหลบคอยหลบบ้าง ยังใช้เวลาค่อนข้างช้าไปฮะต้องเร็วกว่านี้จริงๆผมพลาดเอง ไม่ได้มาล่านาน <laughs> ส่วนมากแต่ล่าพวกอาร์คเวิร์นะครับผมนะตัวแบบหลังๆโหดๆนี่เลยมาแล้วฮะเฮสแน่ๆที่คุณจะได้ระดับเรลตี้5นะครับผมนะ สีนี่คือเขาของแถมมาให้ด้วยนะครับผมมีหินตีบวกมาด้วยเยี่ยมเลย Armor Rarity 6โอเค เอามาฟาร์มกับมันได้ครับผมนะใครขาดสารอาหารต้องการตอนนี้จัดได้เลยครับ ไปล่ากันให้สนุกครับผมเพื่อนๆเอาล่ะก็จะมีประมาณนี้นะครับผมกับการล่า Congalala นะครับผมนะกับเซตอาหารนี้ต้องโดนนะครับผมนะเห็ดหอมๆเลยเอาละ เดี๋ยวผมไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกัน see you next time.